สวัสดีครับ วันนี้พบกับรถมือสองร้อยเอ็ด OTTO USED CAR นะวันนี้พามาดู ISUZU D-MAX X Series ปี 2011 นะครับ ปี 54 นะครับผม 09.54 นะครับ คันนี้ก็ล้อเล็บเหยี่ยว ยางโตโย RT นะครับ จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะครับผมสีเต็มนะครับ คันนี้สีสวยมาดูรอบคันก่อน นี่ครับสติกเกอร์เอกลักษณ์เดิมๆครบนะครับผม รถสีเก็บมาให้แล้วนะครับผมพร้อมใช้งาน แม็กไลโน่ไลเนอร์พร้อมนะครับผมไฟท้ายเบิกให้ใหม่นะครับ ทะเบียนคันนี้ภาษี 69 เรียบร้อยนะครับนี่สีเลี่ยมๆเงาๆพร้อมใช้งานเลย เครื่องดีมากคันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างผ่านเลยนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างผ่านเลยเอาไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องเก็บ นี่ จอ Android ใช้งานได้บลูทูธได้นะครับผมนี่ X Series โลโก้แดง แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ เกียร์ไม่มีหอนไม่มีหลุดนะครับ มาเดี๋ยวดูห้องเครื่อง นี่แผงประตูแดงๆเดิมๆ คันนี้เป็นเครื่อง 3,000 vgs Turbo นะครับผม เครื่องตัวแรง ISUZU อินเตอร์บน ภาษี 69 เรียบร้อย นี่ สวยๆ แห้งๆนะครับ service ให้เรียบร้อยนะครับ ยางฝาวงฝาเบา น้ำมันเครื่อง สตาร์ทติดง่ายเสียงนิ่มนะครับ นี่ ดึงได้เลย ไม่มีไอนะครับ เครื่องเงียบมากจริงๆอันนี้ หน้าเดิมนะครับ หน้าเดิม เดิมๆเลย เดี๋ยวผม test เข้า four wheel ให้ดูครับ มาทดสอบมา นี่ four wheel นะครับ เข้าเรียบร้อยนะครับผมออกนะครับ นี่ four low นะครับผมนี่ ออกนะครับผม นี่ ของจริงครับ
เรียบร้อยครับผม
โฟนิ่มสุดยอดนะครับผมกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ นี่ใช้งานได้เลยนะครับ
มีฟิล์มอยู่นะครับตอนนี้
ลืมครับติดฟิล์มมาครับ
ฟิล์มใหม่นะครับ
ฟิล์มใหม่รอบคัน
ภาษี 69
เลย ภาษี69นะครับ ปกติต้อง7 วันนะครับเพิ่งติดมาเมื่อวาน ก็ราคา 278,000 บาทรถเล่มชุดโอนครบชื่อผมเองภาษี69เลยนะครับผมรับประกันการโอนทุกกรณีนะครับรถร้านเรา ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากมาลองขับนะครับรถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองนะครับอยู่ร้านอยู่ติดกับอบตรอบเมืองนะครับผม สำหรับใครอยากมา test มีที่ test four wheel ให้นะครับให้ลอง นะครับผม ก็คันนี้ก็จบสมบูรณ์นะครับผม 278,000 บาท ถือว่าไม่แพงนะครับผมสำหรับ X Series ตัวนี้ได้เครื่อง 3,000 ได้ cab นะครับ ก็สนใจก็ 092-650-0292 หรือ add ไลน์เบอร์นี้รับแลกเปลี่ยน turn รถทุกชนิดครับผม OTTO USED CAR สวัสดีครับ